โฆษณาทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ แฟนเพจ OKLIN นะคะ วันนี้หมิวมาอยู่ที่ร้านเวโลคาเฟ่นะคะ แล้วก็อยู่ที่หัวหินนะคะ ถ้าเกิดว่าทีนี้ประเด็นคือก็เดินเข้ามาซื้อกาแฟโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็มาพบว่าเป็นลูกค้าของ OKLIN นะคะ ซึ่งคุณเบนก็จะมีเนี่ยค่ะ เครื่อง OKLIN อยู่ที่ร้านด้วยนะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศร้านนะคะ คุณเบนก็จะเป็นคนทำกาแฟแล้วก็จัดการร้านเองทั้งหมดนะคะ ทีนี้สิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือว่าอ๋อ ได้โอกาสเลยพอเห็นเจอลูกค้าก็เลยแบบว่าถามเลยว่าใช้เครื่องเป็นยังไงโอเคไหมมีติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เลยได้เดี๋ยวให้คุณเบนลองเล่าให้ฟังว่าใช้เครื่องเราเป็นยังไงบ้างค่ะ
<laughs> ก็
<laughs>
ตอนแรกก็
เป็นไงบ้างคะคุณเบน
ใช้งานได้ดี
โอเคไหม ทำไมคุณเบนถึงจะซื้ออ่ะทำไมคิดซื้อคิดอะไรอ่ะ
ก็คือมันเริ่มจากตอนผมไปงานกาแฟครับแล้วก็ไปเจอเกี่ยวกับการจัดการขยะ ของในกลุ่มของเป็นที่เป็นผลิตภัณฑ์กาแฟพวกเนี้ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เริ่มสนใจเครื่องที่ย่อยเพิ่งรู้ว่ามีเครื่องที่ย่อยขยะแบบนี้อยู่
อืมค่ะ
ใช่ก็เลยเริ่มหาข้อมูลหาไปหามาก็
อืมอืม
ไปเจอแบรนด์โอ๊คลินนี่แหละครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคดูมีแบบคนมีมาตรฐานดีครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่แล้วดูรูปแบบอะไรมันโอเคเข้ากับร้านเราได้
อืมค่ะ
ใช่เราก็เลยลองไปดูแล้วหารายละเอียดเข้าไปอีกแล้วเราก็เริ่มมั่นใจแล้วเราก็เลยซื้อเลยครับใช่เพราะเราค่อนข้าง
ค่ะ อืม
โอเคกับเรื่องการจัดการ
study ข้อมูลมาหมดแล้วอ่ะเออค่ะแล้วอ่ะแล้วพอมาเนี่ยตอนนี้คุณไปใช้มากี่เดือนนะประมาณ
สิ่งแวดล้อมพวกนี้ ได้ประมาณ3-4 เดือนได้แล้วครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างสิ่งที่รู้สึกว่ามัน
ใช่ ใช้งานง่ายผมว่า
ที่คุณเบนเล่าให้ฟังเมื่อกี้
โดยส่วนตัวเนี่ยคือมันใช้งานง่ายแล้วก็ทนดีครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็ใส่อย่างเดียว <laughs> ใส่วันหนึ่ง2-3 โลเศษเอาอาหารผมใส่ เต็มเต็มที่เลยครับ
อืมเพราะว่าคือเราขายอาหารด้วยปะใช่ไหม
ใช่ ไม่มีครับแต่ว่ามันจะมีเศษอาหารอยู่เยอะเหมือนกันครับใช่เมื่อก่อน
ที่เราคืออาหาร คือหมายถึงว่าอาหารที่ใส่มันเป็นอาหารที่เราขายในร้านหรือเป็นอาหารจากที่เราทำกินกันเอง
ในร้านด้วยกินกันเองด้วยในร้านก็จะเป็นพวก
อ๋อโอเค
กากผลไม้เป็นมีโคเฮสกับ
อ๋อโอเคเราขายน้ำผลไม้แล้วมันก็เลยมีกากผลไม้เออค่ะ อ๋อมีแซนด์วิชด้วยอืมค่ะแล้วยังไงนะคะ อ๋อ
ครับผม
แล้วยังไงอ่ะพอสมมติอ่ะซื้อมาพอใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างรู้สึกว่ายังไง
คือตอนแรกเราจะเอามาใส่กากกาแฟครับคือเราต้องการแบบที่เอากากกาแฟไปผสม
ค่ะ จุดประสงค์อะไรตั้งใจเออเออ
คือเรารู้สึกว่ากากกาแฟมันมีไนโตรเจนเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็อยากเริ่มมีการเร่งการย่อยสลายให้เอาไปใช้ได้ดีขึ้น
ค่ะค่ะ อ่า
ใช่แต่พอเอามาใช้จริงๆแล้วเนี่ยใส่กากกาแฟไม่ทัน ไม่พอ 2 วันเต็มแล้วใช่
เขา เขากากาแฟเราเยอะเออ
แล้วประกอบกับเศษอาหารมันเยอะเหมือนกันนะเศษอาหารประมาณ4
เออ
วัน5 วันเต็มแล้วครับ
ก็คือกลายเป็นว่าเราเอาไปใส่เศษอาหารเป็นหลัก
ใช่อาหารเป็นหลัก
เออเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเศษอาหาร มันทำไมเราถึงเอาเป็นทำไมเราถึงเอา priority มาเป็นเศษอาหารทำไมไม่ใช่กากกาแฟอ่ะ
คือ คือหนึ่งแค่ใส่เศษอาหารเต็มแล้วแล้วพอเราใช้งานไปสักพักหนึ่งเราเริ่มสังเกตหลายๆอย่างเริ่มแบบ เริ่มเฮ้ยใส่นมได้เอานมมาใส่แล้วเราก็เริ่ม
อืม
เชื่อมโยงไปว่าเฮ้ยบ่อดัก เราจะ
บ่อดักไขมัน
บางทีเนี่ยเต็มตันทุก 4 เดือน6
เรามีครัวเล็กๆของเรานี้
เดือนเต็มตันแล้วไขมัน
อ๋อบ่อดักไขมันเต็มตันทุก 4 เดือน6เดือน
ใช่ไขมันมันจะเกาะ ใช่ไขมันจะเกาะ ตามท่อ
ก็มากับนมมากับอาหารถูกไหม
ใช่มากับนมมากับเศษอาหารมากับอะไรที่เราล้างลงไปในท่อไปพวกนี้ครับ
ค่ะแล้ว
ใช่แล้วพอ
พอใช้แล้ว
เราใช้แล้วปุ๊บมันก็ลดปริมาณลงไปได้เยอะใช่
ค่ะ
ใช่แล้วบางทีมีปอดักบางทีมีเราจะมีพวกแมงสาบมีอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะ
หนูแมงสาบอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะเราอยู่แบบ
แล้วเป็นไง ริมถนน
ในใกล้บ่อบำบัดด้วย
ใกล้ตลาดด้วย
ใช่ใกล้ตลาดพวกเนี้ย ก็จะมีปัญหาพอใช้เริ่มใช้ไปประมาณเดือนที่สองมันเริ่มลดลงไปแบบหายไปเลยอ่ะ
แล้วพอใช้แล้วก็คือ หนูมดแมลงสาบอะไรเงี้ยมันหายไปเลย
หายเลยเพราะมันไม่มีเศษอะไรให้มันกินแล้วมันก็เลยหาย
มันก็เลยไม่มา
ใช่ ใช่ครับผม
<laughs> แล้วก็คือท่อกระดักไอ้บ่อดักไขมันก็ไม่ตันด้วยถูกไหม
ใช่ครับตอนเนี่ยเพิ่งเปิดล้างไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว
พูดถึงเปิดล้างบ่อดักไขมันไปอาทิตย์ที่แล้ว
เปิดล้างไปอาทิตย์ที่แล้วนี่เองครับใช่เขาจะล้างประมาณ4 เดือนครั้ง ใช่ล้างไปเมื่อ4 อาทิตย์ที่แล้วก็น้อยมากเศษไข
อืมสะอาดคือกลายเป็นบ่อดักไขมันสะอาดอืม
ใช่เคลียร์ได้ง่ายขึ้น
อืมค่ะ
แล้วเปิดเข้าไปก็ไม่มีอะไรก่อกวน
อืม อืมแล้วเรื่องกลิ่นน่ะตั้งในร้านอย่างนี้เราร้านอันนี้ร้านเป็นห้องแอร์นะคะเนี่ยเป็นห้องแอร์
ครับผม
เป็นยังไงคุณแม่คุณแม่
ตอนแรกก็
<laughs> คุณแม่ช่วย support คุณแม่รู้สึกว่ากลิ่นโอเคไม่มีเลยใช่ไหมอืม
ใช่อันนี้ตอนแรกก็ดูรีวิวก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันนะ <laughs> เพราะมันเพราะว่าบางทีแบบดูแล้วเขาบอกมีกลิ่นปุ๋ยมีกลิ่นอะไรพวกเนี้ย
<laughs> อืมอืม
แต่ของผมเวลาใส่ไปเป็นกลิ่นส้มช็อกโกแลตเลยนะเหมือน เปิดออกมามีกลิ่นคล้ายๆช็อกโกแลตส้ม
อืม
ใช่
ก็ที่คือเข้ามาในร้านมันไม่เหม็นไม่เหม็นเลยอ่ะไม่มีกลิ่นเออแบบ
พอเราใส่เปลือกส้มลงไปด้วยมันกลายเป็นหอมไปด้วย
อืม
ใช่
คืออย่างนี้ อันนี้หมิวเรียนตามตรงนะคือ
ใช้งานได้ดี
ในส่วนของอย่าง เอาหมิวใช้เครื่องเองหมิวขายของหมิวเองเนี่ยที่บ้านเนี่ยเราจำหน่ายตรงเนี้ยของเราก็จะมีกลิ่นนิดๆนะอันนี้หมิวพูดตรงๆคือเพราะเราใส่อาหารที่เราเหลือทานอะไรพวกนี้คือแบบ กับข้าวข้าวแกงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีกลิ่นปุ๋ยเฉพาะตัวแต่สำหรับที่เนี่ยคือ เขารู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมัน ไม่เหม็นใช่ไหมคุณแม่คือคุณแม่ว่ามันคือคุณแม่โอเค
มีแกง มีแกงเหมือนอะไรก็ไม่
คุณแม่ก็ แกงคุณแม่ใส่ไหมก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ใส่ไหมใส่หมดทุกอย่าง
ใส่ ใส่ ใส่หมดทุกอย่างเนี่ยเขาใส่เนี่ยแกงเกงอะไรเขา
ก็
กลิ่นมันเป็น
ก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ใส่
เออ
กลิ่นเปลือกส้มจริง
ใช่คือเมื่อกี้เปิดแล้วว่าเออที่นี่แบบ
แต่สงสัยที่มันไม่มีกลิ่นเพราะว่ามันมีเปลือกส้มด้วยไง
ๆกลิ่นมันหอมออกมาเป็นกลิ่นส้ม
อ๋อคุณแม่เพราะว่าเราใช้เปลือกส้ม ทำคั้นขายอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะมีเปลือกส้มมีอะไรเปลือกมะนาวเปลือกส้มมันก็ช่วยดับกลิ่นแล้วก็
ใช่
ใช่
กลายเป็นว่าตั้งในห้องแอร์สบายเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็มีมาแล้วก็มีกากกาแฟด้วยไง
เออ
เวลาปุ๋ยสำเร็จรูปแล้วหอมนะพอยกขึ้นมาเนี่ยหอมหอม
เออ เออใช่หอมหอมเลยอืม
ไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็ ครับยังมีพวกหลอดกระดาษ
อืม
ขนาดวันนั้นเขาใส่แกงยังบอกว่าเม้นใส่เดี๋ยวจะเหม็นไม่เหม็น
เออ
หลอดพลาสติกข้าวพลาสติกก็ไม่เหม็น
เออ
หลอดกระดาษพวกนี้2 วันก็ย่อยแล้ว
อ๋อคือหลอดอ๋อที่ใช้หลอดกระดาษคืออย่างนี้เดี๋ยวขอเมาส์ก่อนคือที่เนี่ยปกติอะถ้าใช้ร้านกาแฟทั่วไปอันนี้เรียนตามตรงเนาะร้านกาแฟอันนี้เป็นร้านกาแฟไซส์เล็กแล้วก็
2-3 วัน หลอดกระดาษ ใช่
เราไม่ได้ทำแบบ economy of scale แบบว่า volume เยอะๆอย่างเงี้ยมันเป็นกาแฟแบบ handmade craft ใช่ไหม ก็ ที่เซอร์ไพรส์คือว่าปกติร้านกาแฟสไตล์เนี้ยจะไม่ใช้หลอดกระดาษเพราะว่ามันแพงเพราะปกติหลอดกระดาษอะ
ใช่
คุณแม่ก็บอกเองเนาะปกติคุณแม่ซื้อหลอดกระดาษคือ
แพง
40ตะ30ตังค์คือมันเป็นหลักตังค์อะแต่อันนี้คือหลักบาทอะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าคือคุณเบนก็เป็นมนุษย์แบบอินอะคืออยากรักโลกด้วยอันนี้พูดใช่ไหม
หลักตัง นี่เนี่ยเรื่องจริง
อันนี้ที่ขอถามใช่ป่ะคือถ้าเห็นคือเห็นว่าถ้าใช้อย่างเงี้ยคุณเบนต้องแบบอินรักโลกพอสมควร
ใช่
ใช่เพราะนี่ผ่านหมดแล้วหลอดแป้งหลอดสาข้าวสาลีหลอด
อะเออ
อะไรพวกนี้หลอดกระดาษไม่ใช่
ลองมาหมดแล้ว
จะบางบางหน่อยใช่แต่อันนี้รุ่นนี้ว่าหนา
เออ อันนี้ work สุดอ่ะเราก็ช่วยเขาขายหลอดกระดาษด้วยนะ
โฆษณาเขาเสร็จไม่ต้องกลัว
ใครอยากซื้อก็มาซื้อนี่เขามีหลายแบบนะเห็นไหมเขามีหลายสีจะมาซื้อกับเขาก็ได้อันนี้คือหลอดกระดาษหมดเลยที่อยู่ในนี้พวกนี้อ่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ประเด็นคืออ้าวแล้วเจอหลอดกระดาษนี้คือไงคือพอใส่ลงเครื่องมันก็คือย่อยไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับจะใช้เวลานานนิดหนึ่งประมาณ2 วันนะจากปกติส้มอะไรพวกนี้วันเดียว
อ่า อ่าอ่าอ่า
วันเดียวหายจริงๆอะ
อ่า
<laughs> ตอนแรกก็ไม่เชื่อ <laughs> วันเดียวหายจริง <laughs> ส้มแบบครึ่งลูกนะผมผ่าครึ่งอย่างเงี้ย
เออเออ
หายไปเลยครับวันเดียว
แสดงเออดีแล้ว
ค่อนข้างเร็ว
ค่ะแล้วก็หลอดกระดาษก็คือเอาไว้คือเครื่องเนี้ยกำจัดกับข้าวใช่ไหมกำจัด
ใช่เพราะที่ร้านผมใช้งานหนักครับ
อาหารแล้วก็
ค่อนข้างใช้งานหนัก
กับข้าวหลอดกระดาษแล้วก็พวกนมที่แบบ
ใช่
อะไรที่นมบูดหรืออะไรเงี้ย
นม เสียจากการใช้งานพวกเนี้ยเพราะเวลาเรา
อืมอืม
steam กาแฟร้อนมันจะมีนมเหลืออยู่นะ
อืมค่ะ
เราปกติเราทิ้งไว้นู่นเราก็มาทิ้งนี่แทน
อืมอืมโอเค
แต่เบนเม็ดเน่าเมื่อกี้เขากินเท่าไหร่แล้วก็ลาเต้เย็นแก้วนึง
อืม อ่ะ
เม็ดเย็น
อ๋อลูกค้าสั่งของ <laughs> โอเค
อุ้ยโฆษณาไม่ต้องกลัวเลยลูกฉันนะ
<laughs> คือ
เมื่อกี้ถ้ามานะทำทีว่าไม่
จริงๆวันนี้ดีใจมากเลยนะคะ
น่านะลองถามคือ
คือมาหัวหินครั้งเนี้ยคือมาสู่ธุระส่วนตัว บังเอิญได้เจอลูกค้าด้วยก็ ดีใจแล้วก็ได้ฟัง feedback ดีๆในการใช้นะก็อยากมาแบ่งปันที่ให้ ลูกเพจต่างๆที่แบบมา follow เราอยู่ได้ฟังกันไปด้วยนะคะก็
ก็ดีมาตรงๆเลยนะ
ประมาณนี้นะคะ <laughs> แล้วก็จริงๆก็ ก็ดีใจอ๋อมันเป็นร้านกาแฟแบบคือเล็กๆก็ได้อะคือบางทีก็นึกถึงว่า
รายเล็ก
เออไซส์เล็กๆเราก็จัดการได้อะภายในของเรากันเองนะ
ๆครับ
ก็ นะคะลองดูใครสนใจก็อาจจะถ้าอยู่แถวนี้อาจจะมาทานกาแฟร้านคุณเบนนะคะ